สวัสดีค่ะ พบกับหญิงวีชัวร์ลีสซิ่งนะคะ วันนี้ตอบคำถามลูกค้าอีกท่านที่เม้นเข้ามาว่า ขอรายละเอียดค่ะนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ติดเครดิตค้างค่างวดอยากปิดบัญชีรีไฟแนนซ์ใหม่ผ่อนสบายกว่าเดิม เงื่อนไขแรกนะคะ ลูกค้าอยู่ในเขตจังหวัดที่เรารับ เงื่อนไขที่ 2 คือลูกค้าต้องผ่อนมาแล้วเกินครึ่งสัญญา และมียอดปิดบัญชี น้อยกว่ายอดจัดไฟแนนซ์สามารถทำรายการได้ไฟแนนซ์เรารับทุกอาชีพนะคะ เงื่อนไขไม่ยุ่งยากเลย เอกสารครบอนุมัติ 1-2 วันทำการ ค้างค่างวดตั้งแต่ 1 งวด 2 งวด 3 งวดขึ้นไป สามารถทำรายการได้ สามารถถ่ายรูปรถและสำเนารายการทะเบียนรถยนต์มาประเมินยอดจัดก่อนได้ หากยอดจัดเราให้สูงกว่ายอดปิดบัญชี คือรีไฟแนนซ์แล้วต้องคุ้มค่านะคะกับการรีไฟแนนซ์ย้ายไฟแนนซ์ใหม่ ค่างวดต้องถูกลง 2 ต้องมีเงินคงเหลือกลับบ้านด้วยกรณีที่ลูกค้ายังผ่อนปกติ แต่ถ้าลูกค้าค้างค่างวดหลายงวดใกล้โดนยึดวัตถุประสงค์อาจจะแค่อยากปิดบัญชีรีไฟแนนซ์ใหม่ให้ผ่อนสบายกว่าเดิม ไม่โดนยึดนั่นเองนะคะ กรณีนี้สามารถทำรายการได้เงื่อนไขคือลูกค้าต้องอยู่ตามที่หญิงแจ้ง ทะเบียนบ้านในเขตจังหวัดที่เรารับ แต่หากลูกค้าอยู่นอกเขต อย่างเช่นทางภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันตก อาจจะรับค้างค่างวดไม่เกิน 2 งวด ขอให้มียอดปิดบัญชีน้อยกว่ายอดจัดไฟแนนซ์สามารถทำรายการได้นะคะ ตรงนี้ปรึกษาเข้ามากันเคส by เคสได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาและบริการขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ